ถามว่าให้ระวังอะไร ระวังคนแทงข้างหลังเนาะ
ก่อนจะไปเช็คดวง อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้แม่หมอด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมอก้อยจะมาเปิดดวงชะตาครึ่งปีหลังของชาวราศีเมษกันค่ะ ชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรบ้างในครึ่งปีหลัง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ ชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดในวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคมค่ะ ดวงด้านการงานของชาวราศีเมษครึ่งปีหลังนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังอะค่ะ อุปสรรคเนี่ยเยอะมากสำหรับคุณนะคะ อุปสรรคเยอะมาก เพราะว่าคุณต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการงาน นั่นหมายถึงว่าอาจจะมีโอกาสดีๆให้กับคุณ เช่น คุณมีโอกาสที่จะได้ไปทำงานที่ใหม่ หรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่คุณอาจจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะรับมันหรือไม่ เพราะแม่หมอดูแล้วนะคะ คิดว่าคุณอาจจะลังเลในการตัดสินใจที่จะก้าวต่อไปยังอนาคตที่แสนสดใสข้างหน้า เพราะคุณเริ่มรู้สึกว่าถ้าคุณไปแล้ว คุณจะทำได้ไหม แต่แม่หมอก็เชื่อว่าคุณทำได้แน่นอนกับงานของคุณ อาชีพของคุณ ความมั่นคงก้าวหน้าที่จะเกิดขึ้นในอนาคต คุณทำได้อย่างแน่นอน แต่คุณมีความลังเลเกิดขึ้น ทั้งที่โอกาสมาแล้ว แต่คุณอาจจะไม่คว้ามันไว้ก็ได้ เพราะคุณกลัวว่ามันจะหนักและทำไม่ได้ในที่สุด แต่แท้จริงแล้วนะคะ ในดวงชะตาของ ดวงราศีเมษครึ่งปีหลังนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีอุปสรรค แต่คุณก็จะมีผู้ใหญ่คอยส่งเสริม คอยสนับสนุน คอยช่วยเหลือให้คุณเนี่ยสามารถที่จะเหมือน ถีบตัวเองไปได้ มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น เพราะอนาคตของคุณครึ่งปีหลังนะคะ คุณจะมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน หวังสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้น เว้นแต่ว่าคุณเองจะท้อเสียก่อน เพราะบอกเลยทีเดียวว่าการก้าวไปยิ่งสูงยิ่งหนาวค่ะ อุปสรรคก็จะเยอะอีกด้วย แต่ยังไงคุณก็ยังเป็นความหวังให้กับคนรอบข้างอยู่ดี เพราะฉะนั้นณตอนนี้คุณถอยไม่ได้แล้วนะคะ อนาคตการงานของคุณมีแต่จะต้องเดินหน้าไปอย่างเดียว แล้วก็ต้องสู้ให้สุดใจนะคะ สู้แล้วคุณก็จะได้รับชัยชนะ อย่าลืมว่าดวงชะตาของชาวราศีเมษมีคนอุปถัมภ์ดังนั้นแล้ว ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้น คุณจะรอดอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนน้องๆในเรื่องของการเรียนค่ะ หวังสิ่งใดก็มีโอกาสจะสำเร็จสมหวัง อย่างเช่นสอบเข้าได้หรือว่า สอบได้ดังใจ คืออาจจะขัดใจพ่อแม่ อาจจะขัดใจคุณพ่อคุณแม่นิดหน่อย แต่ว่าไม่ขัดใจตัวเอง เพราะคุณจะสอบเข้าได้มหาลัยหรือโรงเรียน หรือสาขาที่คุณชอบที่คุณถนัดนะคะ เพราะว่าสำหรับชาวราศีเมษแล้วนะคะ ถ้ามีใครมาขัดใจคุณมักจะไม่ชอบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือการงานการเรียนก็ตาม ถ้าใครสักคนมาขัดใจคุณ คุณก็จะไม่ทำสิ่งนั้น ดังนั้นแล้วคุณก็เหมาะสมแล้วที่จะทำในสิ่งที่ตนเองรัก เลือกในสาขาหรือการเรียนหน่วยการเรียนที่ตัวเองรักนะคะ มีโอกาสที่จะสำเร็จกับเขาเหมือนกัน ต่อไปนะคะ ดวงการเงินของชาวราศีเมษค่ะ ชาวราศีเมษเนี่ยเป็นคนเหมือนใช้เงินเก่ง จับจ่ายเก่ง ใช้สอยไม่เหลือนะคะ นู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆอยากได้ไปสมด เพราะฉะนั้นดวงครึ่งปีหลังของคุณเนี่ยค่ะ ดูเหมือนว่าจะเป็นช่วงที่ข้าวยากหมากแพงสำหรับคุณ ฐานการเงินสำหรับตัวคุณเองเนี่ยค่ะ ค่อนข้างจะรู้สึกว่าไอ้นู่นก็แพงไปหมด ไอ้นี่ก็แพงไปหมด ดังนั้นมันเป็นข้อดีสำหรับชาวราศีเมษที่ชอบใช้จ่ายเก่งนะคะ พอเริ่มรู้สึกว่ามันแพงไปหมดเลย คุณก็จะไม่จ่าย เพราะว่าปกติแล้วมักจะไม่ค่อยมีอะไรมาห้ามคุณได้ในการจับจ่ายใช้สอย ไม่ว่าจะเล็กจะน้อยจะถูกจะแพง คุณก็คว้ามันหมด ลองให้คุณชอบ ลองให้คุณถูกใจ ยังไงคุณก็ต้องซื้อให้ได้นะคะ แต่มันเป็นวิกฤตครึ่งปีหลังสำหรับคุณในเรื่องของการจับจ่ายเล็กๆน้อยๆเนี่ย คุณจะไม่แตะมัน คุณจะฉลาดในการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น เพราะคุณรู้สึกว่าของสิ่งนั้นมันแพง มันไร้ประโยชน์ คุณสามารถหักห้ามใจได้นะคะ ดังนั้นแล้วมันอาจจะเป็นข้อดีที่ทำให้คุณอาจจะมีเงินเหลือใช้ก็เป็นได้ เพราะคุณเริ่มรู้ตัวแล้วว่าข้าวยากหมากแพงแล้วล่ะ ในช่วงเวลานี้ คุณสามารถขจัดปัญหาการจับจ่ายใช้สอยเล็กๆน้อยๆของคุณออกไปได้ ทำให้คุณเนี่ยค่ะ มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ ฟังดูตอนแรกก็อาจจะดูว่าแย่ๆ เพราะว่ารู้สึกว่า เขาเรียกอะไรอะ ข้าวยากหมากแพงสำหรับคุณไง แต่การไม่จ่ายทำให้คุณมีเงินเหลือใช้นะคะ นอกจากนี้นะคะ ดวงการเงินของคุณเนี่ย มันยังมีความหวังอยู่หนึ่งอย่าง ก็คือดวงของโชคลาภ โชคลาภคุณอาจจะพอมีบ้าง โชคลาภจะได้มาจากผู้ใหญ่ ผู้ชายสูงวัย ผู้ชายสูงวัยมีอายุนิดนึงนะคะ จะนำพาโชคลาภมาให้คุณ แต่ในทางกลับกันก็ให้ระวังในเรื่องของการเงินเกี่ยวกับผู้ใหญ่ที่เป็น อายุมากกว่าคุณ เป็นเรียกว่าอาจจะอยู่ในวัยชราก็ได้ที่จะนำความเดือดร้อนในเรื่องของการเงินมาให้คุณได้เช่นกัน มันจะเป็นบวกแล้วก็เป็นลบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะช่วยเหลือใครหรือ การที่จะเหมือนมีใครมาขอความช่วยเหลือ ก็ดูกันนิดนึง อย่างเช่นมีลักษณะแบบนี้ค่ะ เข้ามายืมเงินยืมทอง ก็ลองดูกันว่าเขาคนนั้นจะสามารถคืนเงินให้คุณได้ในอนาคตหรือเปล่า เพราะนอกจากคุณจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินในครึ่งปีหลังนะคะ เขาเรียกว่ายามขัดสนหรือเดือดเนื้อร้อนใจก็จะมีคนมาคอยช่วยเหลือ มาให้ความเอ็นดูเมตตา แต่ในขณะเดียวกันก็จะมีคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณด้วยเช่นกันค่ะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็การดูดวงใช้วิจารณญาณนะ คุณก็นำไปปรับใช้กับตัวคุณเองอีกครั้งแล้วกันนะคะ เพราะว่าแหมหนักใจกันเลยทีเดียวถ้ามีคนเนี่ยมาขอยืมเงินเนาะ <laughs> อ่ะต่อไปค่ะส่วนน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะในเรื่องของดวงการเงินยังไงเนี่ยคุณก็ไม่อดอยากไม่ลำบากแน่นอนเพราะอย่างที่แม่หมอบอกว่าจะมีคนเหมือนอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ได้คอยอุปถัมภ์คุณนะคะแล้วก็อาจจะเป็นข้อดีสำหรับคุณด้วยนะที่เนี่ยคุณแบบว่าอยากได้ของเล็กๆน้อยๆตลอดเวลาหรือว่านู่นนี่นั่นตามภาษาตามวัยนะคะก็เป็นผลดีสำหรับคุณที่คุณอาจจะช่วยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยช่วยกันประหยัดในช่วงเวลานี้ด้วยซึ่งอาจจะทำให้คุณเนี่ย เขาเรียกว่าเซฟไปได้หลายๆอย่างและอาจจะไม่ลำบากจนถึงช่วงปลายปีเลยก็ได้นะคะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะอยู่ด้วยกันในครอบครัวก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะคุณพ่อคุณแม่เราเหมือนแบบอยากจะประหยัดอะไรได้ก็ช่วยท่านไปนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดวงการเงินก็ไม่ตกนะคะน้องๆยังอยู่รอดปลอดภัยดีนะคะอย่ากังวลไปเกินกว่าเหตุเนาะดวงความรักของชาวราศีเมษนะคะสำหรับคนโสดนะคะคนโสดเนี่ยควรที่จะอยู่แบบว่านิ่งๆสงบสงบไปก่อนเพราะว่าอาจรู้ละว่าคุณน่ะมีความที่จะ ต้องการแบบมีใครสักคนหนึ่ง ที่จะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะครึ่งปีหลังแล้วนะใกล้จะปลายปีแล้วเนาะปีใหม่ก็แล้วยังไม่ได้ยังไม่โดนครึ่งปีหลังอีกอ่ะฉันก็อยากจะมีคนเคียงข้างคู่ใจใช่ไหมคะแต่มันก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสม คือไม่ใช่ว่าไม่เหมาะสมยังไงแต่ดวงของคุณในช่วงครึ่งปีหลังในเรื่องของความรักคุณควรที่จะอยู่แบบสงบสงบแบบเรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> หรือทำตัวเองให้มีคุณค่าขึ้นมาเพื่อที่จะ ได้มีคนดีๆเข้ามาในชีวิตเพราะช่วงครึ่งปีหลังมีการโคจรเกี่ยวกับเรื่องของ กิเลสตัณหาหรือเสือสิงห์กระทิงแรดอะ <laughs> ใช้คำว่าเสือสิงห์กระทิงแรดนะคะที่จะเข้ามาสู่ในสภาวะตัวคุณซึ่งอาจจะทำให้ตัวคุณมีความรู้สึกแบบเสือสิงห์กระทิงแรดด้วยก็คือมีความต้องการมีความเสน่หามีความอยากหลั่นล้าอยากนู่นอยากนี่ไปหมดเลยนะคะแต่คราวนี้มันไม่เหมาะเพราะเมื่อคุณมีความต้องการความเสน่หาในด้านกิเลสมากกว่าก็จะทำให้คนที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะก็จะเข้ามาในประเภทเดียวกัน ก็คือคุณก็จะได้ประเภทแบบเสือสิงห์กระทิงแรดเจ้าชู้ แล้วก็เข้ามาแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวก็ไป ดังนั้นแล้วช่วงครึ่งปีหลังเป็นช่วงที่คุณควรจะทำตัวเองให้มีคุณค่าคืออยู่แบบสงบสงบคิดไตร่ตรองกับตัวเองให้มากๆแล้วก็เสมือนว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายไปก่อนคือรักตัวเองให้มากๆดูแลตัวเองให้ดีๆนะแล้วช่วงประมาณปลายปลายปีนิดๆนะเกือบปลายปีก็คือพฤศจิกาช่วงนะคะตุลาพฤศจิกาช่วงนั้นนะคะอาจจะมีคนดีๆสักคนเขาเรียกว่าศีลเสมอกันเข้ามาในชีวิตคุณนะคะก็คือช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะมีคนไม่ดีไงเข้ามาในชีวิตคุณคุณอาจจะเจอในตาม คือตอนนี้ผับบาร์มันไม่เปิดแล้วล่ะ แต่คือ <laughs> ช่วงครึ่งปีหลังมันอาจจะเปิดก็ได้ แล้วคุณอาจจะไปเจอในสถานที่ที่เป็นอโคจรผับบาร์อะไรแบบนี้ ซึ่งแน่นอนว่าได้ของไม่ดีมาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแม่หมอก้อยก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยแบบ ปฏิบัติชีวิตตัวเองให้ดี ให้มีคุณค่า แล้วช่วงประมาณตุลาพฤศจิกาช่วงนั้นนะคะ คุณก็จะเจอผู้ชายหรือผู้หญิงที่เป็นเสมือนเจ้าหญิงเจ้าชายเข้า มาชอบพอคุณ เข้ามาเจรจาพาทีกับคุณนะคะ ตอนนี้ให้ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย สบายๆ ถึงแม้ว่า ความรักของคุณตอนนี้อาจจะเป็นเพียงการฝันลมๆแล้งๆ ก็ขอให้ฝันต่อไปอีกนิดนึงนะคะ ใจเย็นๆ ช้าๆ ได้พลาเล่มงามค่ะ สำหรับดวงคนที่มีคู่แล้ว ราศีเมษ คนที่มีคู่แล้วนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีในช่วงครึ่งปีหลัง ที่คุณจะสานสัมพันธ์ความรักกับคนรักของคุณ ใครที่เมื่อที่ผ่านมาเนี่ยมีเกณฑ์การทะเลาะวิวาท มีเกณฑ์การเหมือน หึงหวงหรือไม่เข้าใจกันต่างๆนานา เป็นช่วงเวลาที่ดีในครึ่งปีหลังที่คุณจะมีโอกาสทำความเข้าใจ มีโอกาสที่จะพิสูจน์ตัวเอง เพราะครึ่งปีหลังเนี่ยโอกาสเป็นของคุณ เขาเรียกว่าผู้ใหญ่จะส่งเสริมคุณ อุปถัมภ์คุณ แล้วก็เหมือน ก็จะคอยเชียร์ว่าคุณน่ะดี หลังจากที่คุณแบบเขาเรียกอะไรอะปิดทองหลังพระมานาน ทำความดีแต่ใครไม่เห็นแม้กระทั่งแฟนคุณเอง ครึ่งปีหลังคุณจะเป็นโอกาสของคุณที่หลายๆอย่างเข้ามาสู่ในชีวิตคุณ ทำให้คุณเนี่ยสามารถพิสูจน์ตนเองกับคนรักของคุณได้ว่าแท้จริงแล้วสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นปีจนถึงกลางปีจนมีเรื่องมีราวทะเลาะกันต่างๆนานาไม่เข้าใจกันเนี่ยค่ะ สิ่งที่คุณทำไปเนี่ยคือแบบ คุณหวังดี คุณมีความรักที่บริสุทธิ์ให้กับเขา แต่คนรักของคุณมักไม่ค่อยเข้าใจในตัวคุณ ครึ่งปีหลังเป็นโอกาสดีที่คุณจะได้พิสูจน์ตัวเอง แล้วเหมือนเขาจะมองเห็นคุณค่าในตัวคุณมากขึ้นนะคะ แล้วแม่หมอก้อยบอกเลยว่าถ้าคนรักของคุณเนี่ยไม่รักคุณตอบเนี่ยพลาดมาก พลาดมากๆ เพราะครึ่งปีหลังคุณจะเป็นแฟนที่ดี เป็นภรรยาที่ดี เป็นสามีที่ดีให้กับคนรักของคุณนะคะ เพราะมันเหมือนจะมีโอกาสและมีจังหวะที่เขาเนี่ยจะเห็นคุณค่าในตัวคุณอีกด้วย อย่างเช่น คุณได้เข้าไปมีโอกาสช่วยเหลือเขา ในยามวิกฤต เพราะดวงของชาวราศีเมษ ตัวคุณน่ะค่อนข้างโอเค แต่คนรักของคุณจะมีเหตุให้คุณต้องเข้าไปช่วยเหลือ พอคุณเข้าไปช่วยเหลือจังหวะแบบนี้แหละค่ะ ทำให้เขาจะเห็นคุณค่าในความรักของคุณ จะเห็นคุณค่าในตัวคุณ และเห็นคุณค่าของความรักอันบริสุทธิ์ของคุณ เพราะคุณนั่นแหละเป็นคนที่แบบรักที่แบบบริสุทธิ์มากๆ แต่คนข้างๆมักจะไม่รู้ น่าเสียดาย <laughs> นะคะ น่าเสียดายมากๆนะคะ ดวงด้านสุขภาพของชาวราศีเมษนะคะ ชาวราศีเมษเนี่ยดวงสุขภาพไม่ค่อยจะดีเลยนะคะ แม่หมอบอกเลยว่าชาวราศีเมษในครึ่งปีหลังดวงสุขภาพไม่ค่อยจะดี มีแบบเข้ามาหลายช่องทางมากที่อาจจะทำให้คุณแบบสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงได้นะคะ แล้วก็ให้ระวังนะ ให้ระวังโรคเกี่ยวกับการโรคติดต่อหรือโรคระบาด คุณอาจจะต้องระวังโรคที่กำลังฮิตอยู่ณขณะนี้นะ <laughs> เพราะว่ามันเหมือนคุณจะต้องไปเจอผู้คน เยอะแยะมากในช่วงครึ่งปีหลัง คุณอาจจะต้องแบบว่า ฝ่าฟันอุปสรรค หลายหลายอย่างเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ คุณมีเกณฑ์เกี่ยวกับโรคติดต่อ ไม่ว่าจะเป็นติดต่อทางเดินหายใจทางเดินอากาศหรือโรคที่เรากำลังเผชิญอยู่ตรงนี้ค่ะ คุณมีโอกาสเสี่ยงสูงนะคะ แต่คราวนี้ค่ะ ถามว่าคุณจะรอดจากสภาวะวิกฤตเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพในช่วงครึ่งปีหลังของคุณได้ไหม เขาบอกว่าดวงสุขภาพเนี่ยค่ะ ถ้าคุณรู้จักที่จะระมัดระวังหรือดูแลตัวเองให้มากๆ มากกว่าที่จะดูแลคนอื่นเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะเหมือนสุขภาพเนี่ยไม่มีผลกระทบหรือไม่กระทบอะไร เพราะว่าคุณเนี่ย เหมือนว่าจะต้องดูแลคนอื่นนะ ดูแลคนอื่นมากกว่าดูแลตัวเอง ทำให้ตัวเองเนี่ยมีร่างกายทรุดโทรมหรือว่าร่างกายไม่ค่อยสู้ดี หันไปดูแลคนอื่นมากกว่าตัวเอง แล้ว คือตอนนี้ด้านสุขภาพมันไปเกี่ยวพันกับคนอื่นในดวงชะตา ไปเกี่ยวพันกับคนอื่น 1 2 3 4 5 เยอะแยะไปหมด แม่หมอก็เลยวิเคราะห์เป็นว่ามันต้องระวังเกี่ยวกับการออกข้างนอกไง ออกข้างนอกเกี่ยวกับโรคโควิดหรือโรคอะไรสภาพณปัจจุบันณตอนนี้คุณต้องระวังเป็นอย่างมาก คราวนี้ถ้าคุณเหมือนหลบหรือเข้ามาดูแลตัวเองไม่ยุ่งกับใครอะไรมากมาย คุณอาจจะพ้นสภาวะนั้นได้ หรือทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นโควิดนะ มันหมายถึงสมมุติว่า เป็นโรคเนี้ย เป็นโรคปวดท้อง พอปวดท้องหายเป็นข้อเข่ากระดูกเข้ามาอีก พอข้อเข่ากระดูกหายก็ปวดหัวอีก มันจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆอะค่ะ เพราะฉะนั้นคุณเนี่ยจะต้องหันมารักตัวเอง หันมาดูแลตัวเองมากกว่าการดูแลคนอื่นแล้วนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้มากๆ แล้วคุณก็จะเหมือนจากร้ายกลายเป็นดีนะคะ ในด้านสุขภาพเนี่ยค่ะ รู้ไว้ก่อนแล้วก็ป้องกันเนาะ โอเค สิ่งที่ต้องระมัดระวังหรือว่าดวงอุบัติเหตุในช่วงครึ่งปีหลังของชาวราศีเมษนะคะ จริงๆดูแล้วเนี่ยค่ะ เสมือนว่าชาวราศีเมษเนี่ยยังต้องการ เพื่อนร่วมเดินทาง เพราะฉะนั้นเวลาไปไหนมาไหนอะค่ะ ยังคงที่จะเหมือนพยายามอย่าเดินทางคนเดียว เพราะการเดินทางคนเดียวอาจจะสร้างความเหมือน อันตรายให้กับตัวคุณได้ อย่างเช่น ไม่ได้เกี่ยวกับรถชนหรืออุบัติเหตุนะ เพราะว่าครึ่งปีหลังเนี่ยไม่ได้มีดวงรุนแรงหรือร้ายแรง แต่มันจะเหมือนว่า ล้อแตก ยางแตกอะไรแบบนี้ค่ะ หรือรถไปเหยียบตะปูเข้า มันจะไปลงเกี่ยวกับด้านรถหรือด้านการใช้ยวดยานพาหนะมากกว่า แต่สำหรับตัวคุณนะคะ ถ้าไม่เกี่ยวกับยวดยานพาหนะเนี่ย ตัวคุณเองเนี่ยค่ะ ถามว่าให้ระวังอะไร ระวังคนแทงข้างหลังเนาะ ให้ระมัดระวังเนาะ ก็คือเหมือนแบบ ยังคงมีคนที่อิจฉาคุณหรืออาจจะ คิดไม่ซื่อกับคุณได้ ยังคงต้องระวัง คล้ายๆดวงศัตรู <laughs> นะ เพราะฉะนั้นคุณก็ ไปดูเอาเองแล้วกันว่า <laughs> คนไหนอะไรยังไงหรือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ยังไงก็ใช้ชีวิตในความแบบปลอดภัยในมุมของตัวเองดีกว่า เพราะดวงคุณเนี่ยช่วงครึ่งปีหลังค่อนข้างโดดเด่น แล้วก็จะมีคนที่เข้ามาแบบ ไม่พอใจคุณ มาแทงข้างหลังคุณ มาสร้างเรื่องราวให้คุณเสื่อมเสียได้ แต่ถามว่าคุณจะโดนหรือมันซีเรียสกับเรื่องนี้ไหม ก็กลางๆมากกว่า กลางๆมากกว่านะคะ มันก็มาโยงกับเรื่องของดวงศัตรู ดวงศัตรูนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าจะมีอยู่ในที่ทำงาน เพราะดวงคุณโดดเด่น พอโดดเด่นแล้วก็มักจะมีคนที่ไม่พอใจ หรือพร้อมที่จะเล่นงานคุณได้ตลอดเวลา แต่แม่หมอก้อยว่าคุณเป็นคนเก่งนะ คนราศีเมษเป็นคนเก่ง เอาตัวรอดได้ตลอดเวลานะคะ นอกจากนี้นะคะ ชาวราศีเมษเนี่ยค่ะ ในเรื่องของความมุ่งหวังหรือความพยายาม หรือสิ่งใดที่คุณตั้งใจให้สำเร็จไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน ถามว่าคุณจะมีโอกาสสำเร็จไหม คุณมีโอกาสที่จะสำเร็จ ในช่วงครึ่งปีหลัง เพราะว่าโอกาสมาถึงคุณแล้ว พอโอกาสมาถึงคุณ คุณสามารถแสดงศักยภาพได้อย่างมากมาย ให้หลายๆคนเห็นหลายๆอย่างเห็นนะคะ ทำให้ดวงชะตาชีวิตของคุณในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยค่อนข้างอยู่อย่างมีความหวังกันเลยทีเดียวนะคะ คุณก็จะเหมือน โอกาสวิ่งเข้าสู่ตัวคุณแล้ว ดังนั้นแล้วก็ขอให้คุณประสบแต่ความสำเร็จโชคดีมีชัยนะคะ แนะนำนิดนึงสำหรับชาวราศีเมษในช่วงครึ่งปีหลังการทำบุญก็ยังคงเป็นในรูปแบบของ บริจาคทรัพย์นะคะ บริจาคทรัพย์ นู่นนี่นั่นตามวัดตามวาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะคะ อาจจะเป็นลักษณะของเหรียญก็ได้ อย่างเช่นเหรียญโปรยทาน หรือ ทำบุญ 5 บาท 10 บาท อะไรก็แล้วแต่กำลังศรัทธานะคะ บริจาคเป็นเหรียญอะไรแบบนี้ก็จะดีนะคะ เพราะว่าจะช่วยให้คุณเนี่ยมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ อีกอย่างหนึ่ง การทำบุญในช่วงครึ่งปีหลังของคุณนะคะ ใครชอบแบบไหนก็ทำได้ แต่แม่หมอก้อยแนะนำเคล็ดลับให้2ประการก็คือทำบุญด้วยเหรียญก็คือด้วยเงินเนาะหยอดกระปุกลงไปค่าน้ำค่าไฟในแต่ละวัดนะมันจะทำให้ช่วยให้ดวงชะตาของคุณเนี่ยมีเงินใช้ไม่ขาดมือ แล้วก็ทำบุญด้วยดอกไม้เวลาไปวัดไปวาอย่าลืมดอกบัวให้ดอกบัวถ้าคนที่ไม่มีคู่ก็ให้ทำบุญด้วยดอกบัวคู่ หรือนำดอกบัวคู่ไปไหว้พระเนาะ เขาเรียกว่านำไปไหว้พระที่วัดนั่นแหละ นะคะส่วนคนที่มีคู่แล้วก็ทำเป็นดอกบัวคู่ด้วยก็ดีหรือดอกเดียวก็ได้นะคะเพราะจะว่าช่วยให้ชีวิตคุณก็เหมือนสวยงามหอมหวานหวานชื่นในเรื่องของความรักและนอกจากนี้ดอกบัวเปรียบเสมือนความบริสุทธิ์นะคะแล้วก็เป็นตัวแทนของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆจะได้คอยช่วยคุ้มครองคุณให้แคล้วคลาดปลอดภัย ให้แคล้วคลาดปลอดภัยตลอดครึ่งปีหลังนี้ด้วยวันนี้แม่หมอก้อยไปแล้วและสวัสดีทุกคนค่ะ